สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมครับมาชมกับแม่วัวสายไทยใหญ่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องเจ้า เค เอฟ อยู่ครับ เป็น เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับ ตั้งท้องได้หกเดือนแล้วครับ กับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ วันนี้เลยพาออกมากินหญ้าครับ เราเลาะสวนครับ นี่ครับ เป็นแม่วัวสายพันธุ์ไทยใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ตั้งท้องเจ้า เค เอฟ อยู่ครับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับ ในขับเข้าหกเดือนแล้วครับเนี่ยครับ เลี้ยงง่ายครับ กินเก่งครับ สายพันธุ์นี้ครับ ไม่เลือกหญ้าครับ พาชมบรรยากาศครับ หรือว่าพาชมแม่วัวสวยๆแบบนี้ครับ ที่มีนิสัยเลี้ยงง่ายครับ กินหญ้าเก่งครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ